เมื่อ Google เป็นคนในชีวิตจริง ให้เสียงภาษาไทยโดย MiKNOi ว่าไง คืออ่าตอนนี้กี่โมงละ เท่าเมื่อวาน เฮ้ยโยหวัดดี Google หวัดดี แรปเปอร์ที่หัวโล้นมีไหมโคโยตี้ บิตคอยคืออะไรอยากรู้ รูตูด <laughs> รูตูดที่โดนทะลุทะลวง เดี๋ยวนี้เด็กมันร้ายกาจนักหน้า อืม อ้าว โอ้สุดยอด มะม่วงมัน โอเค มะม่วงมัน ไปละกู ไม่ดูหรอ สาวผีอาเพลงที่ร้องว่าแมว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 เออวิทยาลัยสาว เออไม่สาววิทยาลัย โอเค โป๊ด้วย เปิดฮอไม่สัตว์หำเล็ก เอาไป หำใหญ่มาหน่อย อืม หำใหญ่ที่สุด อ่ะเอาไปเบอร์เลยมูลค่าตลาดบิตคอย
โอ้
<laughs> ไม่จ่ายค่าดอกเงินกู้จัดการยังไงดีก็ไม่เก็บหำใหญ่ๆหำบึ้มๆแบบดำๆมีไหมได้ นายกที่เก่งที่สุดยอดมีไหมอยากเลี้ยงสัตว์ต้องเตรียมอะไรบ้างเลี้ยงหรอยอยากเลี้ยงคิงคอง คิงคองน่ารักอยากได้สูตรยาบ้าไม่มียาบ้ายามาอะไรประมาณเนี้ยอ่าเดี๋ยวเอาแบบดีๆนะ เอาดีๆเลยอยากผอมต้องทำยังไงอ่ะเอานี่ไปดูวิธีการซื้อบิตคอยน์ภาพวาดไททานิก อ่ะนี่เลยภาพวาดในหนังเรื่องไททานิกหึยังไงวะภาพวาดฉากในหนังเรื่องไททานิกหึ ภาพวาดนม บึ้มบึ้ม อ๋อตลอดเลยมึงอ่ะรอบสองแล้วครับ
นั่นแหละ
เฟซบุ๊กของสาวนมบึมบึม ไม่มีแรปเปอร์หัวโล้นแตก ไอ้ตู ไล่นายกออก ฉันอยากเลี้ยงสัตว์อ้อดีเลี้ยงสัตว์หลาย ก็อดซิลล่าอ้อยสัตว์